แล้วเวลาปั่นอะ แสบตูด บอกตรงๆเลยมา unbox เพิ่งสั่งมา อันนี้เป็น เบาะ รุ่นหนาพิเศษ สั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่ ยี่ห้อ Pioneer ความหนา ใช้ได้นะ นี่ ยังไง ดูแข็งแรงเลยทีเดียว อันนี้เอาไปใส่ จักรยานสำหรับปั่นออกกำลังกายนะครับ เพราะว่า ของเดิมที่มัน ติด มากับตัวรถจักรยานอ่ะ มันบางมาก แล้วเวลาปั่นอ่ะ แสบตูด บอกตรงๆเลย ยิ่งเวลาปั่นเราใช้เวลานานขึ้นนานขึ้น มันดีกับสุขภาพนะแต่ว่า สุขภาพตูดนี่ เสียเลย นะครับ ก็เลยลงทุนกับอันนี้ หนานุ่ม เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้แล้วก็ เดี๋ยวจะลองไปสาธิตการติดให้ดู อย่างแรกเดี๋ยวเรามาถอดเบาะอันเก่าออกก่อนนะครับ ใหม่เข้าไป ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดูดีเลย เดี๋ยวลองนั่งปั่นดู นิ่มเลย คราวนี้ปั่นสบายแน่นอน เจ๋วจริงๆ